วันนี้เนี่ยเอารถของที่บ้านนะครับมาติดฟิล์มกันรอยรอบคันโหปกติเนี่ยเป็นคนที่เวลารถมีรอยอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเหมือนคนเป็นคนบ้าเดี๋ยวเขาจะรู้ดีครับเขาจะรู้เลยว่าถ้าเกิดรถมีรอยนิดนิดนึงผมจะเป็นคนไม่จบเลยครับแบบจะทำยังไงให้รอยมันหายดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวว่าผู้ชายทุกคนค่ะต้องเป็นคนที่รักรถเราซื้อรถมาแล้วเราก็อยากให้ไม่มีรอยให้มีรอยที่น้อยที่สุดวันก่อนก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะเออเรารู้จักกับกูดดี้รู้จักมาแบบยี่สิบปีแล้วแล้วกูดดี้ก็เปิดร้านเกี่ยวกับดูแลรถ wrap รถใช่ไหมคะคุณบอยก็เลยบอกว่าเอองั้นงั้นมาปรึกษาที่กูดดีกว่าเพราะว่ารู้จักกันมานานแล้วก็รู้ว่าน้องเป็นคนค่อนข้างละเอียด
ด้วยความที่เขารักรถแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับรถคือถามอะไรเกี่ยวกับตัวรถไปเนี่ยเขาจะรู้หมดถามเรื่องของกันความร้อนตรงข้างบนหลังคาเนี่ยเขาจะมีรู้ detail รู้ทุกอย่างนอกเหนือจากการดูแลรถที่เราได้แล้วเนี่ยก็ยังได้รายละเอียดเรื่องความรู้เรื่องอื่นด้วย
จะทำรถทั้งทีเนี่ยต้องมีความมั่นใจเกี่ยวกับการบริการเรื่องงานที่เนี้ยบที่ละเอียดเรียบร้อยจากการรีวิวของลูกค้าคนอื่นๆมาเยอะมากค่ะว่าที่นี่แบบเป็น number one ในเรื่องนี้ก็เลยตัดสินใจนะคะเอารถมาใช้บริการที่
Full Function ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าเอ๊ะที่ Full Function จะเป็นยังไงจะดีแค่ไหนเนี่ยผมอยากแนะนำให้ลองไปดูรีวิวเก่าๆเชื่อว่าทุกคนก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้จักกับกู๊ดดี้เนี่ยมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นนักร้องแบบเดบิวต์เลยนะครับก็รู้สึกว่าเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาสุดทุกเรื่องใส่ใจรายละเอียดทุกเรื่อง detail เขาแน่นที่เราตัดสินใจมาตรงนี้เนี่ยมันแทบจะไม่ต้องหาข้อมูลเลยเลยเพราะเราเรารู้จักตัวเขาดีพอแล้วครับผมเชื่อว่าทีมงานทุกคนที่ Full Function ดูแลพวกคุณดีแน่นอนครับ